โอ้ วิวสวยครับ ผู้ โอ้
นี่พี่เป็นบานเย็นลูกให้
วิดีโอครับ วิดีโอครับ
ลูกมันบ่อยากพาเห็นกล่องอะไรอย่างเงี้ย
วิดีโอครับ ไปเลยครับ ไปเลย วิดีโอครับ วิดีโอไปเลยครับ วิดีโอครับ ไปเลยครับ ภาพ
แรกเลยนะคะ ขอคณะของเรารวมตรงนี้ก่อนนะเจ้า
ขากลับลงมาซะ
ได้บุญได้ผลาอย่างน้อยก็ได้ บ่ได้บุญก็ได้ถือ
นี่
คันมีดอกไม้อย่างน้อยก็ได้ถือ
คู่ชีวิต
หลวงปู่ชาติว่าปล่อยปลาละว่าง ว่างไปแถวนี้ก็ได้ดอก
อาหารเที่ยงวังเวียง เกือบบ่ายโมง นี่ครับ คนนี้ขนาดกินอิ่มแล้วครับ กินปิ้งไก่อิ่มแล้ว ยังซดแซ่บอยู่ <laughs> โอ้ อันนี้มีฝรั่งมากินเลย ฝรั่ง รัฐกร ครับ โอ้ผู้กองถ่ายรูป
โอเคอยู่โอเคตรงนี้
เมื่อคืนถ่ายละฟอนมาตอนละฟอนนะ
เมื่อกี้มันบังได้ดีดีเมื่อกี้จอยถ่ายบังได้ดีเลยเนาะ
เอามาไทยได้ดิ
วิดีโอนะครับวิดีโอ
ไทยเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ย
ขี่ห่วงยางเข้าในถ้ำครับ
โอ้พวกนี้ทางเข้าถ้ำ
ถ้ำมรกต
พวกถ้ำที่เขาเข้าไป
ต้องเปียกครับ
ถ้ำเปียก
นี่เลยขี่ห่วงยางก็ลอดไปดึงเชือกไป ต้องเปียก ผู้พิชิตถ้ำนางฟ้า แกงปี้
เห็นไหม
โอ้ เอาครับก่อนลงถ้ำครับ
เข้า
หันหน้าเลยครับ
ถ้ำนางฟ้าหันหน้ามาถ้ำนางฟ้าหันหน้ามาหน่อย
หน้ามาหน่อย
โบกมือหน่อยถ้ำนางฟ้า
น้ำฟ้า วิดีโอครับวิดีโอ
สิ่งแวดล้อม
ตอนนี้ลงถ้ำแล้วครับ
ที่ดีต่อการหายใจบ่
เขาควรจะเอา
ลงถ้ำลงถ้
ถ้ำเหรอ อุ้ยกลัวมากโล่งสั้นกว่านี้ มีไฟ
后面的人当心。哎呀，原地出来的。当心。
ำเฮ้ย บุกถ้ำครับบุกถ้ำ
它这个能长出来的。对，就是的。长长。对，
ไปเลยไปเลยวิดีโอ โอ้โชคดีเลยเนี่ยผ่านวิดีโอ
หมดแล้วพ่อไม่มีใครมาเลย
นี่ครับ แสงไฟ สว่างสวยโอ้
คนลาวทางนี้เนาะ
มาเลยครับไปเลยครับวิดีโอครับ
มาจากไทย มาจากอุบล มาไกลเลย ใช่มาจากทางนู้นจะเป็นอีสานอีสานใต้เนาะไม่ใช่อีสาน ไกลมาก แต่สวยนะ ใช่ไม่ได้
อะไรครับนี่ หินยอกหินเงา
เนี่ย เที่ยวตลอด
โอเค อ้าว นี่ทัวร์เรากลับแล้วครับ เดินทางกลับแล้ว นี่ครับธรรมชาติ ธรรมชาติสวยงาม เดินป่าครับ ข้ามขัวครับ
บ่แน่ใจอะไร
ข้ามขัว
ไปพ่อเดินพ่อข้างหลังยาว
ไม่
ไม่ใช่หยุดนะ
มาหยุดเพิ่นพาหยุด วิดีโอบริยุทธ์อ่ะ วิดีโอไปเลยครับวิดีโอ
ค่อยไปแคปเอาค่อยไปแคปเอาก็ได้ในวิดีโอรูปอ่ะ ไม่ยาก
ครับเอารถตัว ถนนดินสลับาน เจ้าว่าสิตีร่างกายจะไหนที่มันเขาไปสบาย
ครับ
เพียงแต่ว่าทางมันแคบ
มีคนบรรยายครับ มีคนบรรยาย
เอาเซลฟี่หน่อยค่ะ
ถ้าใจนี้ขนาดจะเอารถแบบ
พ่อลองโทรศัพท์ตก
เป็นตอนเราจับไปสองสันนะ
ถ้าตกนี่คือพังนะ
โอ้ สวยงามครับ สวยงาม อยู่ครับอยู่
พ่อแกหันที่ตาพ่อแกใส่ วันนี้วันศุกร์ใช่ไหมแม่ อากาศนี้มันจะเย็นๆสบายเนาะดีแล้วฝน
เอาครับ จะใส่ชุดแบบเขาไหมครับ
อยากใส่อยู่ค่ะ
ใส่ชุดแบบเขาไหมครับ
อยากใส่เหมือนกันค่ะ
ไหน เอ๊ะหัวตัวนี่เหรอมันเป็นแบบไหน อ๋อใช่ไหม ทุกอย่างแล้วมันก็ต้องเปลี่ยนไปเรื่อย
โอ้ทางก็เต้นนะ
ได้ละ
วิดีโอนั่นดีนะครับเต้นนั่น ก็กระโดด ไม่ได้เน้นนายแบบนะครับ เน้นข้างหลังครับ โอ้
เย้
Are you sure?
ภาพนิ่งนะเมีย
มากล้า
One two ว่าเขาตีลังกาได้ตีลังกา แต่สำนั้นว่าการตีลังกา ตีการดมนัก
ครับลาวครับลาว โอ้ ครับไปแล้วครับกลับครับ
มาเข้ามา
เข้าไป ตั้งเข้าไป
โอเค โอเค อันนี้เท่าไหร่นะ
1,000 บาท คนละ
1000
หลงกองไฟนะครับกองไฟนะครับ นะครับ เครื่องเสียง สกายขับ โอ้วงดนตรีแบนด์เป็นไงเลย ไปแล้ว อิ่มแล้วบ่ อิ่มแล้วบ่ วิดีโอครับ วิดีโอ
ไม่นานก็คง
มาแล้ว มาแล้ว โอ้ ครับ วิดีโอ ชื่อว่าหยังเจ้า ชื่อว่าหยัง
ชื่อนกค่ะ
น้อย เออ ซื้อมาหยังซื้อมาหยัง
สบายดีน้องเองมีชื่อว่านุก
ฮะ นกเออนกเออนกนก โอ้ยโอ้ย สังคมก้มหน้าตัวนี้สังคมก้มหน้า
สนุกมากครับ
ครับเอาเลยครับสังคมก้มหน้า
สังคมก้มหน้าประจำ
เชิญพี่หน่อยมาช่วย
ร้องสลับกันหน่อยสิ
ไม่มีตรงไหนที่ไม่รัก รักเธอที่เธอเป็นเธอ ไม่ได้พร่ำไม่เพ้อฉันรักเธอเพียงผู้เดียว ขอให้เป็นใคร เพราะมันไม่ใช่เธอ แต่ขอให้เป็นอย่างเธอทั้งตัวและหัวใจ ให้รู้ว่าวันพรุ่งนี้ จะดีจะร้าย
เต้นนะโชว์ ล่ายังเต้นมาเป็นเลย ล่าแท้เต้นมาเป็น ไปหมุนหมุน หมุนหมุนหมุน หมุนมาไปนกนก นก เป็นวงกลมไปเรื่อย หมุนหมุน เอ๊ะหมุนหมุนหมุน เอายายสู้เขายายสู้เขา เอา สารวัตรเตี้ยลงครับ เตี้ยลงครับ เตี้ยลง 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 เตี้ยลง
โอ้ย เจ้าให้ผู้เฒ่า
เฮ็ดข้างๆ ข้างๆ กรรมการที่โปร่งใส อ่ะ จะ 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 เออ
ใส่เอ้ย บ่ได้ตั้งปากสางให้อ้ายย้อนเข้ามา โอ้โน น้องสิรอทางลงคงขอหน้า เอ้ย คนบ่จักบ่สร้างทางเทิงระวังแน่พี่เอ้ย
สารวัตรอยากไร สารวัตรอยากไร ว่าซั่น
ก็ขายนกเขาจนว่านาอายแม่ เห็นใจอาย เป็นสาวคนไกล นกเขาของอายโตผู้ จักกันจันจุกเจ้า จักเห็นโตแม่ นกเขาก็หลายพัน เสียงนกแท้แท้ นกเขาก็หลายพัน เฮ้ย คันอยู่เฮือนบ่มีคู่ ให้ซื้อนกกับเขาอาย เอาไปขันจับยามเช้า จับยามเช้า
ชีพสลายยังไม่คลายรักเจ้า
ตั้งใจหรือเปล่า บรรเลงเลือกเอาที่
รักจริง ที่หัวใจแดงดิน
นี่ครับ เข้าฝั่งแล้วครับ
พี่คนนี้พูดฟัง พูดสนุกจัง
ฮะ
งั้นก็เมิด เรือกะล่ม เรือล่มไม่เอาอะ ผมกลัวหนาว
บอกกลัวบ่
เรือล่มผมไม่เอา กลัวหนาว
เอาละครับ โอ้ สุดยอดครับ สุดยอด เทกันเด้อ อ๋อ เทกันเด้อกระเป๋า